ไปยังขุดนี่โอ้ดินแข็งเลย เอาพอ
ขุดหนูครับ
โอ้ตายแล้วกู
โอ้ยบ่ลงดอกตัวนี้แกนปานนี้
โอ้
จังได้สิขุดได้
เสียมมันเนาะ
เสียมกัน
สัตว์นี่ก็พอตัว สามสี่เหี่ยวอ่ะ ตายกูตาย ไปยึดตัวเลยเลย
มึงอย่าว่าตัวอันมา
เอา
เอาหลอบนี่ไปเลยนี่ หลอบไปดีเลยนี่ หลอบคอไปเลย
แล้วขุดเอานั้นมาหันละตัวนั้นเอาหญ้าไปสุดนั่นก็ได้ เอออย่าฟ้าอย่า ม้วนม้วนออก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 ไปเลยแล้วก็ซักลงหัน
เดี๋ยวหลานเดี๋ยวว่างไว้ก่อนหลาน
โอ้ยนี่เลย
เออว่างไว้ก่อน
โอ
เฮ็ด้ไปกี่ก่อน
จับไปเป็นผู้ชาย
ไปไกลๆกันเลย
โอ้บนยม ไหลเลย
ย่านแต่ลมมาได้ปลิวหนี หาหยังหาดินมาเต็งเด้เลย ต้นนั้นหลุดแล้วแหม พูนพู้นน่ะ ต้นนั้นหลุดแล้วเอาขึ้นใหม่ต้นนั้น
แล้วมัน
นะ หาดินมาถมบัดนี้
นี่ขึ้นไปแล้วจ้ะ
นั่นแหละข้างหลังนั่น เออนั่นแหละ
ไป
เอามันสิบ่เต้นออกหั่นบ่
เฮ้
<coughs> นั่นแหละหม้องมันห่างๆน่ะแหม
เต้นก็ให้มันเต้น ไปบังก็ยังดี
หมอคนละทั้ง
อ๊อบอ๊อบอ๊อบมันก็ตาย
เอามานี่นะนี่
<laughs> อันนี้ไม้ที่เราเอาไว้อยู่หั่นแหม
บ่ยาวไปสูง
มันบ่เขาเยี่ยมอยู่เลย มันเต้นไปยังไกลแม่นเนาะ โอ้ยป่องลงหลุม มันสิป่องลงหลุม
แต่หนีไปไสบ่ล่ะมันลงเหิบเบิดแหม เอาละครับมาเบิ่งที่ขุดไว้บางเว้นนะครับ นี่ครับผม โอ้เต้น จุ๊บเจ๊จุ๊บเจ๊เลยวะ
โอ้ดีเด้อมันได้คน โอ้ลงน้องนี่
นี่ครับ
เออนี่ได้อยู่เว้ย
สูตรดัก สูตรขุดหลุมดักครับผม
เฮ้ยมันขึ้นได้ดอก
มันขึ้นได้บ่
เออ น่ะ
โอ้มันหลอดบ่
เอ้า
อ๋อ
เอ้าเอ้า
นี่ตัวลงน้องนี่ท่าทางบ่มีบ่นี่ เมียนพุ่มเจ้าอยู่ตัวลงน้องนี่พอเลย บ่ได้อยู่
โอ้ยเห็นอยู่สองตัวนี่แม่ตัวเดียวนี่แม่ตัวนี้แม่
บ่ได้ดิพูด มันบ่ลงน้องที่ละดินี่โอ้ย
มันอยู่ในเหือบ
ตายลงน้องอีก
จับเอาเลยฮัน
โอ้ยนับมึงเด้อ <laughs> น้องนี่ยังโต เออ
นี่ปะ นี่มันอยู่นี่
เอาแม่ให้ไล่มันลงนองนะ
พี่ ใช่ล่ะ
ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
แม่นมันนี่คือ ใช่ละเห็นบ่
อุ้ยขุดเลิกปานนี้
โอ้ยชุดนี้ก็ได้อยู่มีอยู่ ลงไปสอง เออ บ่มีอยู่ได้มีอยู่ได้
มียังวะ
มีหลายตัวอยู่ได้อุ้ยหลายตัวอยู่ได้
มีอยู่
อุ้ยหลายอยู่ได้นี่ เออหลายอยู่ได้
เก็บขึ้นมา อันนี้พุ่น
โทษโทษ อืม
ขุดหลุมดักเขียดครับผม
เออใช่อยู่
พอได้ปิ้งเลยเนี่ย
ฮ่าฮ่า
แล้วมันเต้นเขาเงียงคือบ่มีจักโตล่ะ
มึง เป็นยังมึงด้วยล่ะ
เต้นเพื่อให้มันอันนั้นแหมเพื่อให้มันมาลงอันนี้แหมมาลงหลุมแหม
เบิ่งลุ่มนั่นได้เป็นลุ่มนั่นเป็นยังไงมีบ่
เขาต้องไปไล่ฟังทางผีมา น้ำมันออก เออ มีก็เก็บทำไม
โอ้ยตัวนี้ตัวเดียว
อืม นี่ครับมันอยู่ เขียดเนาะ
โอ้ยมีตัวนี้ โอ้ยเมื่อคืนนี้มันอีหลีอีหลอเนาะ
มันบ่ฮ้อน
มันบอกว่ามันลบ แต่ว่าก็ได้อยู่
นั่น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 
อุ้ย อุ้ยไม่ใช่ละบี้ใช่ป่ะ นี่เอาเมียนี่ นี่
มันไปทางใดบ่
บ่ตกอีก
นี่ตัวนึงตัวนึง
หลอด หลอดคาง
อุ้ยพี่ดีเอาไปอุ้ยหลายตัวเลย
อู้ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลย
อุ้ยหลอดได้ดิหลอดไปผุดทั้งหมดตะไคร้ไป
เด้อเด้อ มันหลอดยังวะพุ่นน่ะเอาตกหลุมไปตกหลุมไปตกหลุมไป
อุ้ยหลายได้ดิหลายได้ดิ อุ้ย
โอ้พุ่นน่ะ
อุ้ยหลอดเว้ย
มันหลอดยังวะ
อุ้ยมันหลอดเออมันหูจักเนาะ
อุ้ย อาพี่นี่เอาไปเอา
นี่นี่
นี่มองหัน นี่ต้องล้มจากโซ่ดิสองตัวสามตัวไป นี่จะโจ้จะจ่อยโอ้ย เดี๋ยวทั้งมาทีเลย เอานี่
มันหลอดแหมพุ่นน่ะ
มันโหลดออก
นี่นี่นี่
มันต้องไต่ตามมัน
นี่
ว้ายพอท่านของนายเอ้ยอีหลี
เดี๋ยว
ฮ่าฮ่า นี่แค่ตีนเห็นบ่ตัวนี้นกนี่ นี่เห็นบ่มันหลอดดีเห็นบ่
มันโหลดออกเนาะ
มึงต้องมาเอาบักจกขาดนี่
โอเคไม่เยี่ยมไหมโอ้มันลายอีหลีตัวนี้คิดว่าเห็นบ่
มีร้อยไล่ไปไหม แค่ดีๆมันสิลงอยู่มันสิเขาอยู่ตั้งเขียดหน่อย เขียดน้อยตกตัวใดเลยตัวนั้น
เอาเบิร์ดแล้ววะในหลุมน่ะ
ลุมจะได้มาหอดนี่มันเต็มตาย
ครับฝนตกครับ เงี้ยงเขียดมื้อนี้ฝนตก ฝนลงเม็ดนะครับ เพราะว่าพายุที่เข้ามาฝนที่ตกก็ตกอีหลีนะครับ มื้อนี้ก็ มาไต่เขียด นะครับเพิ่งจะได้ส่ำนี้เนาะฝนมาตกก่อน เดี๋ยวไต่ไปเรื่อยๆครับ มาออกมาลูกมา นี่ครับนี่ นี่ ตัวบ่ใหญ่ครับผมพอดี พอดีอ่อม
เรื่องมันลงเหรอ
โอ้ยมันใครแหน่ยังว่าได้ขายจบเจือ เหือบหลายครับผม มันเป็นดินแตก นะครับ ดินแตกเขียดกันลงไปใน หม่องเหิบนะครับ มันก็เลยบ่ค่อยไอ้มีแล้วก็เทิง มันบ่เอามื้อนี้มัน เป็นลมหนาวนะครับแล้วก็มีฝนลงเม็ดพร้อม นะครับ เอาครับผมเดี๋ยวมาสรุปอีกรอบหนึ่งครับว่า มื้อนี้เฮาสิ ได้หลายปานใดครับ สรุปครับ มื้อนี้ก็ได้เกือบเต็มขวดนะครับ นี่ครับ อย่างสวยเลยครับผม มีทุกไส้ มีเขียดขาคำครับเขียดขาคำเขียดโม่ บ่ได้หักขาครับผม นะครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับซาไก Channel นะครับหาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม และอีกอย่างนะครับ ที่ FC เพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ให้เฮ็ด ให้ก่อไอ้ซ้อนนะครับ ให้สานซ้อนให้เบิ่งแหน่นะครับก็คือตอนนี้ผมยังบ่ทันว่างเด้อ นะครับกับเรื่อง จั่งใดล่ะ การก่อซ้อนการสู้มองนะครับช่วงนี้ บอกไว้ก่อนนะครับว่าปลาโขงยังบ่ทันขึ้นนะครับขึ้นก็เล็กๆน้อยๆล่ะ กับซาไกก็บ่ทันว่างนะครับเกี่ยวกับสิมาเฮ็ด สู้มองนะครับเพราะว่า ทางนี้เพิ่นทางบ้านนะครับบ้านพ่อเฒ่าเพิ่นสิพาเฮ็ดแต่ว่า ยามปลาขึ้นครับพี่น้อง ยามปลาขึ้นเราจั่งไปสู้ใส่อยู่ในคลองนะครับ บัดผมสู้มองผมจั่งสิเอาลงให้พี่ให้น้องเราได้ ให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับว่าสู้จั่งใด มองที่สู้แนวใดมองห่างสู้จั่งใดเอาจักตาจักตานะครับเดี๋ยวผมสิบอกรายละเอียดให้เบิดนะครับ เอาไว้ ไปสู้แล้วก็เอาไปใส่ อยู่บ้าน พี่บ้านน้องนะครับ เดี๋ยวจังมาติดตามกันครับผม ครับสุดท้ายและท้ายสุดครับผม ขอบคุณ FC ที่เขามาติดตามนะครับ300กว่าคนเนาะ ก็ ช่องซาไก Channel ก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับก็ ผู้ใดเขามารับชมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ อ่ะ มื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับเขียดเกือบเต็มขวดครับเดี๋ยวสิหาต่อไปนะครับเพื่อให้มันได้เต็มขวดนะครับเหลืออีกบ่หลาย ครับมื้อนี้ซาไก Channel ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมพบกันคลิปหน้าครับ